เรียบร้อยครับ เรียบร้อยหนึ่งดอก ปึ๊บ หลุด จากตัวนี้ครับน็อตขาด หลุดเลยดีนะ หล่นมาอยู่ ในป่าหญ้าไม่ลงให้รถเหยียบกระเด็น จากช่องซ้ายสุดนะฮะกระเด็นวิ่งข้ามมาลงมาถึงเกาะกลางนี่เลย ดีจังหวะไม่มีรถ เกือบได้เสีย <laughs> เกือบได้เสียแล้ว โอ้โห ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตเนาะที่เมื่อเช้าโทรศัพท์ ตัวนี้หลุด ก็เกือบพังนะฮะแต่กลับมาได้ดีหล่นไม่มีรถเหยียบ อาการมันก็คือ น็อต ขาด ถามว่า ใช้ดีไหมรุ่นนี้ ผมตอบเลยนะใช้ดีนะผมว่าผมใช้มา2 ปีเกือบ3 ปีแล้วตอนนี้เกือบ3 ปีแล้วไม่เคยหลุดนะฮะ มีนี่แหละเพิ่งหลุด มันก็เป็นธรรมดานะของใช้งานมันก็ต้องมีสึกหรอเสียกันบ้าง พูดถึงว่าใช้ดีไหมผมว่าคงทนไหมผมว่าทนนะ เพราะผมวิ่งอาทิตย์ละ ตีเฉลี่ย800 โลอาทิตย์ละ800 โล วิ่งมา2 ปี2 ปี มันไม่เคยหลุดเนาะ อันนี้ถือว่าใช้ดีนะอันนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเขาดาวนี่ฮะ มันก็เป็นแบบของธรรมดาเป็นนวดแบบหมุนเอาใช้ดีครับ2 ปีกว่า ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ราคาก็ ไม่ถึงร้อยไม่ถึงใบแดง ก็โอเคนะครับ ก็ดีไม่แตกแล้วมีเคสแล้วก็ เวลามันถลายไป มันดีอย่างหนึ่งคือมันถลายตรงนี้ มันถลายไปกับพื้นเลยปื๊ดไปเลย ก็เลยไม่จอเลยไม่แตกแต่หล่นก็รถดึ๊ดๆหล่นไป ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ขี้เหร่ราคาแค่ไม่ถึงหลักร้อย แต่ใช้มาเกือบ3 ปี2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วก็วิ่งเนี่ยวันละ8อาทิตย์ละ800 กว่าโลนะ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะอยู่มันไม่ได้วิ่งก็แค่กับ มันวิ่งข้ามจังหวัดเลยตกหลุมตกอะไรก็ไม่เป็นไรนะถือว่าโอเคนะครับแข็งแรงทนทานใช้ได้ สำหรับที่จับมือถือ รู้สึกว่าจะได้ของใหม่แล้ว ต้องใช้ของเก่าให้พังก่อนของใหม่ที่จะมานะฮะเดี๋ยวค่อยอัปเดตของใหม่อีกทีหนึ่ง